ขอความ เจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย พุทธธรรมนำชีวิตน้อมนำธรรมะคติธรรม หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ประดับสติปัญญากับสาธุชนผู้ฟัง ทุกเช้าทุกวัน 5:30 น.ก็นำธรรมะให้ญาติโยมได้ฟังกัน ขอคิดเตือนจิตสกิดปัญญา เพื่อญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้นได้น้อมนำเอาหลักธรรมนั้นไปประพฤติไปปฏิบัติ ในข้อคิดหลักธรรมนั้นก็มีหลากหลาย เพราะว่าธรรมะนั้น ดังที่เคยกล่าวให้ญาติโยมได้ฟังว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ จับไปตรงไหนมองตรงไหนก็ เป็น ธรรมะ ที่เราประพฤติอยู่ปฏิบัติอยู่ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีแต่ว่านั่นเป็น หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาปฏิบัติด้วยรู้ด้วยก็เกิดความเจริญขึ้นมา ก็มีเรื่องเล่าอย่างเมื่อวานนี้ก็เล่ามาถึงว่า คนที่ไม่หลงไหลไม่ติดอยู่ ในคำชม เพราะว่าในโลกนั้นมีโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญ มีผู้สรรเสริญภิกษุรูปหนึ่งว่ามีรูปงามเป็นคนที่ ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็ ย้อนกลับไปถึงอดีต ที่พระพุทธองค์นำมาเทศนา ในชาดก ว่าพระภิกษุนั้นไม่สนใจ ในส่วนของ โลกียะแต่มุ่งหมายไปทางโลกุตระอย่างเดียวก็นั่งถึง ภาวนาว่าพุทโธพุทโธ ปรารถนาธรรม แต่วันนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ จุลกะเศรษฐี ชาดกว่าโดยความฉลาดในการ สร้างฐานะ ในสมัยที่ พุทธกาลที่พระองค์ ที่องค์พระบรมศาสดาเนี่ย ได้สอดส่องพุทธญาณ ณ วัด ชีวกะ กัมพวันกรุงราชคฤห์ เพื่อจะโปรดเวไนยสัตว์ เรียกว่าตรวจดูสัตว์โลก ผู้ตกทุกข์ ว่าจะไปโปรดใครดีดังที่บำเพ็ญอยู่เป็นนิจ เราก็รู้ได้ว่าเห็นภิกษุหนุ่ม รูปหนึ่งชื่อว่าจุลปันธกะ ที่ท้อถอยสิ้นความเพียรเนื่องจากว่ามีสติปัญญาทึบ ประพฤติปฏิบัติ เกิดความท้อถอย ก็บอกว่าตนเองเนี่ยว่าทำไม มีปัญญาอย่างนี้ ไม่บรรลุธรรมสักทีหนึ่ง แต่คิดไปคิดมาก็ว่าเอาสึกดีกว่า พระพุทธองค์จึงเสด็จไปรอภิกษุที่ซุ้มประตูวัดเทศนาสั่งสอน แล้วก็ ทรงเนรมิตผ้าขาวให้ผืนหนึ่ง เจ้าจงบริกรรมภาวนาแล้วก็ลูบคำผ้าขาว นี้อย่าว่างเว้น จากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จจากไป ทิ้งพระภิกษุหนุ่มไว้ผู้เดียว ภิกษุหนุ่มนั้นได้เจริญภาวนาลูบคำผ้าขาวตามคำสั่งของพระพุทธองค์ไม่ว่างเว้น ไม่ช้าผ้าขาวนั้นก็คล้ำ เปื้อนมานะ พระหนุ่มนั้นจึงเกิดความคิดว่า สังขาร เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ สัมผัสแต่สิ่งกระปกสกปรก ผ้าขาวๆที่พระพุทธองค์นั้นได้ ให้ไว้เนี่ย ยังดำจากที่ นั่งเฉยๆนั่งภาวนาไปก็มือลูบคลำไป โดยที่นั้นผ้าเปื้อนแล้ว ภิกษุนั้น ได้เจริญภาวนา จนผ้าดำวาระนั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณ ก็จึงเปล่งพุทธวาจากับภิกษุหนุ่ม ได้ยินดุจประทับอยู่ตรงหน้า ว่าผ้านั้นเศร้าหมองด้วยธุลีฉันใด ใจของคนเราก็ฉันนั้น จะจงชำระธุลีแห่งจิตนั้นเถอะ ธุลีนั้นคือราคะโทสะโมหะ สามประการนี้ออกจากใจให้สิ้น รุ่งขึ้นในสังฆมณฑลนั้นก็ขาน พระคุณพระพุทธองค์กันทั่วหน้า ได้เปลี่ยนแปลงพระปัญญาอันทึบ ให้บรรลุ ได้ชั่วยามหนึ่ง พระภิกษุที่มีปัญญาทึบเนี่ยพอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอย่างนั้นก็บรรลุธรรม พระพุทธองค์นั้นได้ กล่าวไว้ในอดีตกาล ว่าเคยช่วยเขาให้เกิด ปัญญาสร้างฐานะมาแล้ว กล่าวว่ากวดทราย กลางถนน ที่แห่งนี้ดุจทองคำและอัญมณีมาก ใครจะมีปัญญาหยิบเอาไป เศรษฐีผู้หนึ่งก็ถามจุลกะ ว่าท่านเป็นบัณฑิตผู้ฉลาด ไม่เคยพลาดด้วยความสามารถในวิชา นิมิตพยากรณ์ วันหนึ่งท่านเศรษฐีผู้นี้ได้นั่งรถม้า ผ่านกลางใจเมือง เห็นหนูตายอยู่ตัวหนึ่ง คนที่ไม่มีอะไรเลยนะ คนมีปัญญาก็บอกว่า เม็ดทรายเนี่ยเปรียบเหมือนกับเพชรเหมือนกับขวดทรายเหมือนกับทอง คนมีปัญญาก็สามารถที่จะ สร้างฐานะได้ เศรษฐีไปเนี่ยคนที่ไปด้วยเนี่ย ผู้เป็นบัณฑิตนามว่าจุลกะนั่นนะ นั่งรถไปก็ไปเจอ หนูตายอยู่ตัวหนึ่ง จุลกะเศรษฐีผู้เป็นบัณฑิตคาดการสิ่งใดไม่เคยพลาด ท่านไปนิจดูแล้วก็ทำนายออกมา หากใครมีปัญญาก็ย่อมสามารถนำหนูตายนี้ ไปเป็นทุนให้เจริญรุ่งเรืองได้ เศรษฐีพูดอย่างนี้หนูตายอยู่ตัวเนี่ย ถ้าใครมีปัญญาก็สามารถที่จะสร้างฐานะได้เพียงหนูตายตัวเดียวนะ มานพหนุ่มคนหนึ่งนะได้ยินที่ท่านเศรษฐีบัณฑิตกล่าว ด้วยความศรัทธาจึงเก็บหนูตายนั้นไว้ แล้วเขาก็ พบกับหญิงผู้ใจบุญคนหนึ่ง หนุ่มคนนี้เนี่ย หิ้วหนูตายไปด้วย หญิงผู้นี้ก็ถามว่าพ่อหนุ่ม หนูที่ตายนั่นน่ะ ป้าจะขอซื้อได้ไหมล่ะ ป้าจะเอาไปให้แมวที่บ้านกิน ชายหนุ่มคนนี้ก็เลย ขายหนูให้กับคนเลี้ยงแมว แล้วมานพหนุ่มนั้นก็ได้เงินมา หนึ่งกหาปณะ จากซากหนูที่ตาย ซึ่งเป็นเงินเพียงนิดเดียว จากนั้นเขาก็นำเงินนั้นไปซื้อน้ำอ้อย จากไร่เพื่อนมาให้บริการคนเก็บดอกไม้ ที่กลับมาจากป่า บอกท่านกลับมา จากการเก็บดอกไม้คงเหนื่อยนัก นะ ดื่มน้ำอ้อยชื่นใจเถิด <coughs> ชายหนุ่มนั้นก็ทำได้เงินมาที่ขายหนูเนี่ย เพียงกหาปณะเดียวเนี่ยมาทำน้ำอ้อย เหมือนกับมาขายกลางทางหมดเถอะ แต่ไม่ได้ขายบอกว่า เอามาให้ด้วยความเห็นใจว่าเจ้าไปเอาดอกไม้มาเหนื่อย เสร็จเรียบร้อยคนที่เก็บดอกไม้ว่า เราให้ดอกไม้นี่เป็นการตอบแทนน้ำใจเจ้าที่เจ้ามีต่อเรา ชายหนุ่มนั้นก็นำดอกไม้ที่ได้นะไปขาย พอได้เงินมาวันรุ่งขึ้นก็นำเงินนั้นไปซื้อน้ำอ้อยมาอีก ครั้งนี้เขาลงทุน นำเข้าไปบริการถึงในป่า ซึ่งทำให้เขานั้นได้ดอกไม้มากขึ้นมา ได้ดอกไม้มาหน่อยนึงก็ทำได้ตอนแรกก็ ถ้าจะบอกก็เหมือนกับแก้วเดียวอ่ะ พอก็ให้ดอกไม้ก็ดอกไม้ไปขาย เอามาทำอย่างนี้ ก็ไปให้เพิ่มอีก ชายหนุ่มปฏิบัติเช่นนี้อยู่ทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่ง ในต้นฤดูฝน พายุพัดแรงกิ่งไม้หัก โค่นเกลื่อนอุทยาน มานพหนุ่มนั้นจึงใช้ปัญญาที่ชาญฉลาด อาสาขนกิ่งไม้เหล่านั้นออกมา เราก็ชวนกันว่ามาช่วยกันขนกิ่งไม้เหล่านี้หน่อย จะให้น้ำอ้อยเป็นรางวัล ชายหนุ่มนี้ก็ให้เด็กช่วยกัน พอช่วยกันแล้วก็ได้กินน้ำอ้อยชื่นใจ มานพหนุ่มนั้นนำกิ่งไม้เหล่านั้นไปขายเป็นฟืน ให้กับชายปั้นหม้อ ซึ่งเขานั้นเขาได้เงินมามาก ถึง16กหาปณะ กับโอ่งขนาดใหญ่อีกใบหนึ่ง โดยน้ำใจอันดีงามจึงนำโอ่งนั้น ไปใส่น้ำ ให้เหล่าคน เกี่ยวหญ้าของพาราณสีได้ดื่มกิน คือได้โอ่งมาแล้วก็ไปตั้งโอ่งทานอยู่ ริมทางมันหาน้ำมาใส่ คนที่ไปมาไปเหนื่อยกลับมาผ่านมาก็ได้ดื่มน้ำที่เป็นโรงทานนะ ทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยซาบซึ้งในน้ำใจของเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกครั้งที่เขาต้องการ ถัดจากนั้นไม่กี่วันก็มีกองม้า มาถึง500ตัวเนี่ยเข้ามายังพาราณสีชายหนุ่มนั้น ก็ขอจองหญ้าของคนเกี่ยวหญ้าเหล่านั้นไว้ ว่า เราที่ท่านไปเกี่ยวหญ้ามาทุกวันทุกวันมาดื่มน้ำวันนี้ท่านไปเกี่ยวเราขอจองไว้ทั้งหมดเลย เสร็จเรียบร้อยคนที่ไปเกี่ยวหญ้าเขาบอกอ้าวงั้นท่านเป็นเจ้าของหญ้าทั้งหมดนี้ กองเกวียนทั้ง500เนี่ย มา500ตัวมา คนที่ มีกองม้าม้อย500ตัวเนี่ยเจอขึ้นมาก็ขอซื้อเลย ว่าหญ้าทั้งหมดเนี่ยเราขอซื้อ ว่าท่านเป็นเจ้าของม้านี่ไม่ใช่หรือข้าขอซื้อหญ้า ให้ม้าข้ากินหน่อย หญ้าทั้งหมดในละแวกนี้เป็นของข้าเองชายหนุ่มบอก ชายหนุ่มได้เงินมาจากการขายหญ้าได้1,000 กหาปณะ แล้วในโอกาสลงทุนเขาก็ มาหาเขาวันหนึ่ง มีเรือสำเภาเดินบรรทุกสินค้าเข้ามาทอดสมอชายหนุ่มเห็นเรือเข้าก็เกิดปัญญา ในการลงทุน รีบแต่งกายภูมิฐานแล้วก็ไป เช่ารถม้า <coughs> ไปแล้วก็บอกว่าไปขอเช่าหน่อยนึง เจ้าของรถม้าก็ให้เช่า มานพหนุ่มได้นำเงินทุนที่มีทั้งหมดนั้นไปวางมัดจำสินค้า ในเรือบรรทุกสินค้าเหล่านั้น บอกว่าวางมัดจำว่าจะซื้อของทุกชิ้นเลย สินค้าเหล่านั้นน่ะถูกจองไว้หมดแล้วนะ บอกว่าถ้าใครต้องการสินค้าก็ต้องไปหาจากชายหนุ่มคนนี้ ในกาลเวลาเดียวกันเนี่ยหนุ่มเจ้าปัญญาก็สามารถ หาเงินสดได้ถึง200,000 กหาปณะคือไปเอาของมาขายวะนะ มานพหนุ่มที่เคยเป็น แค่ชายข้างถนน ที่เศรษฐีบอกว่าหนูตัวนี้ตายเนี่ย ใครมีปัญญาก็สามารถที่จะทำทุนให้เป็นเศรษฐีได้ จากหนูตายตัวเดียวเนี่ยเอาไปขาย ให้คนเลี้ยงแมว ได้เงินจากคนเลี้ยงแมวแล้วก็ไปซื้อน้ำอ้อย จากน้ำอ้อยแล้วก็ไปเอาดอกไม้ไปขาย จนมาถึง มาซื้อหญ้าขายให้คน ให้กองทัพกองม้า เสร็จเรียบร้อยชายหนุ่มนี้ก็ <coughs> ได้ปฏิบัติเพิ่มเติมขึ้นมา เอามาให้กับ ทำให้ตนเองมีเงินขึ้นมา เศรษฐีบอกว่าด้วยความดีของเจ้านะข้าจะยกลูกสาวของข้าให้เจ้าช่วยดูแลลูกสาวของข้า แทนข้าด้วยนะ ในการต่อมาจุลกะเศรษฐีนั้นได้สิ้นชีวิตไปตามยถากรรม มานพหนุ่มนั้นก็ได้แต่งงานครองคู่กับลูกสาว ผู้เป็นทายาทเพียงคนเดียวของจุลกะเศรษฐี อย่างมีความสุขในครอบครัวมีสมบัติทั้งหมดของจุลกะเศรษฐี เป็นสมบัติของตน เพราะฉะนั้นมานพหนุ่มนั้น ด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติที่มีความคิด บอกซ้ำนั้นอยู่ไม่ไกลใครมีปัญญาไวหาได้ไม่นาน ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนจากคนยากจนค่อยๆ ทำไปด้วยปัญญา นะ และผลสุดท้ายก็ได้มีความสุข กลับมาเป็น <coughs> มาอีกชาติหนึ่งมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะบวชแล้ว ปรากฏว่าตนเองมีความท้อถอย ไม่อยากที่จะปฏิบัติธรรมแล้วอยากจะสึกแล้ว ปรากฏว่าพระพุทธเจ้านั้นแสดงธรรมให้ฟัง โดยให้ ผ้าขาวเพียงหนึ่ง ผืนหนึ่ง แล้วก็ภาวนาไป เวลาภาวนาทีหนึ่งก็ลูบผ้าไปทีหนึ่ง เวลาผ่านไปนั้นผ้าก็เกิดดำขึ้นมาจากไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยแล้วอยู่ที่เอามือลูบอย่างเดียวแล้วก็ดำได้ พระพุทธองค์ก็บอกว่านี่เป็นธุลีเหมือนกับในจิตใจที่ยังมี ความโลภความโกรธความหลงอยู่ในใจเนี่ยถ้าสลัดออกได้ ก็ทำเหมือนให้ผ้านั้นขาวกลับมาอีก ได้พิจารณาอย่างนี้แล้วก็มารู้ธรรมก็เล่าถึงอดีตว่า มีปัญญาเนี่ย <coughs> แม้เสียงเล็กสิ่งเล็กน้อย ที่ได้เจอได้เห็น ก็สามารถนำมาเป็นทุน ในการดำเนินชีวิตในอดีตชาติ ทำให้มีความเจริญได้ ปาลีวะอัปปเก นปิเมธาวี ปาปเกนะ วิจักขโน สมุทฐาเปติอัตตานัง อนุอัคคีวะ สันทนัง คนมีปัญญาเฉลียวฉลาดย่อม ตั้งตนได้ด้วยทุนแม้เพียงเล็กน้อย ดุจคนก่อไฟเล็กน้อยให้เป็นกองไฟใหญ่ได้ฉันใด มานพในครั้งนั้นน่ะ ต่อมาก็คือ พระจุลปันธกะ จุลเศรษฐีในครั้งนั้นก็คือ พระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้ายกเอา <coughs> พระเจ้า500ชาติ ให้ฟังว่า ในคราวครั้งนั้นเนี่ย มานพผู้มีปัญญา ได้เข้าใจ ว่าการประพฤติการปฏิบัติแต่แม้แต่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นคนมาเอานำมาให้ญาติโยมได้ฟัง ว่า เรานั้น จะรอให้มีทรัพย์เยอะๆก่อนถึงจะลงทุนจะมีทรัพย์เยอะๆก่อนถึงจะทำงาน เราก็ต้องย้อนดูกลับไปดูเรื่องของ หลักของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ที่บอกว่ามันมีเหตุมีผล รู้จักประมาณ ทำแต่พอดี ไม่ว่าจะทำอะไรทีนึงต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสน ลงทุนไปแล้วปรากฏว่าพอขาดทุนขึ้นมาก็ล่มจม แต่คนที่ มีความวิริยะมีความอุตสาหะ ค่อยๆทำไปทีละน้อยละน้อยนะ ที่บอกว่า1 ใน 100หรือ1 ในล้านที่บอกจะเป็นเหมือนกับ ชายหนุ่มที่สุดท้ายกลับมาเป็นเศรษฐี หรือผู้ที่แนะนำ เศรษฐีที่แนะนำนั้นคือพระพุทธเจ้าใน ปัจจุบันชาติ จะมีสักกี่คนที่ทำได้อย่างนั้น จริงๆเราไม่ต้องเอาไปถึงท่านเป็นเศรษฐีหรอก นะแค่เรา ได้ประพฤติได้ปฏิบัติ ค่อยๆทำไปทีละน้อย มันก็บอกว่าธรรมะพุทธเจ้าสอนว่า คนต้องขยันหาทรัพย์ ไม่ใช่ว่าหาครั้งเดียวจะให้ร่ำให้รวยเลย หาไป เมื่อหาทรัพย์มาได้ก็ต้องมีการรักษาทรัพย์ไว้ให้ดี เมื่อรักษาทรัพย์ไว้ดีแล้วนะ ก็จงเลือกคบแต่คนที่ดี คนที่ดีก็จะไม่ชักชวนไปในทางที่เสียหาย เมื่อ รักษาทรัพย์ได้ที่ดีแล้ว มีเพื่อนดีแล้วเนี่ย เลี้ยงชีวิตที่เหมาะสม คือไม่ใช่ว่ามีน้อยใจมาก เท่าไหร่ก็ไม่พอ รู้จักพอดีกับการที่ประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสม อันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ ดำเนินชีวิตไป แล้วก็จะได้ประโยชน์จากการประพฤติปฏิบัติธรรม ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ก็มีเรื่องราวมากมายที่เป็นแบบอย่าง ให้ญาติโยมได้สดับรับฟังกัน นะคนที่ เกิดมาแล้วเนี่ย มีธรรมะพระพุทธองค์สอนว่าโกทังกัตตวาสุขังเสติ การไม่โกรธชีวิตก็เป็นสุข คนมักที่มีความโกรธมากๆนะทำงานอะไรก็ไม่สำเร็จหงุดหงิด นะทำไมก็ทำงานอะไรก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้สำเร็จได้ เพราะอารมณ์ผูกกับอยู่กับความโกรธ เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าโกทังกัตตวาสุขังเสติผู้ใดฆ่าความโกรธได้ผู้นั้นเป็นสุข ก็มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งนะมักมีจิตโกรธแค้น ฉุนเฉียวอยู่เป็นประจำแม้ใครจะเตือนหรือใครจะห้ามปรามก็ไม่เป็นผล ท่านจะมีจิตโกรธแค้นไปทำไมเรา โกรธไปท่านก็จะเป็นทุกข์ มีคนบอก แต่ว่าพระภิกษุรูปนี้ก็ไม่หายหรอก <coughs> ใครมาเตือนคนโกรธใครมาเตือนก็ยิ่งโกรธหนัก ก็เหมือนกับตวาดไล่ไปว่าท่านอย่ามายุ่งกับเรื่องของเรา นะเราจะโกรธใครก็เป็นเรื่องของเรา เราไม่ชอบใจ ใครเราก็เป็นเรื่องของเราใครจะมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของเรานี่ ก็บอกว่าใครจะมายุ่งนะ คนอื่นมาห้ามมันจะไปโกรธไปทำไม โกรธไปก็ไม่ได้อะไรโกรธคือโง่โมโหคือบ้าก็บอกอย่างนี้นะ บอกท่านจะมายุ่งอะไรด้วยเราจะโกรธเนี่ยใครจะมายุ่งอะไร โดยความที่เป็นอย่างนี้ ใครไม่อาจทำชีวิตให้ จิตใจ ให้สงบได้โดยความโกรธหรอก เพราะเมื่อมีความโกรธแล้วก็ไม่มีความสงบ เสร็จเรียบร้อยนะ คนที่โกรธเป็นคนขี้โกรธก็บอกเที่ยวบ่น เบื่อนักจริง คนที่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ไม่ต้องยุ่งทำไมไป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 ให้ไล่ก็ไล่ใครมาอยู่ใกล้ๆก็ไล่หมดนะ มีความโกรธฉุนเฉียวไม่สามารถที่จะสงบจิตได้ เมื่อจิตไม่สงบก็ไม่สามารถที่จะศึกษาธรรมะได้แม้กิจใดๆของสงฆ์ก็ไม่สามารถที่ทำได้ อะไรก็โกรธหมด <coughs> นะ พอจะทำอะไรหน่อยก็บอกว่าอารมณ์ไม่ดี จะทำสมาธิก็บอกไม่อยากทำอารมณ์ไม่ดี ว่าไปว่ามาเว้ย ทำอย่างไรก็ไม่ดีแท้ทีหนึ่ง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ตั้งจิตอธิษฐานสามารถรู้เห็นความ โดยหมดด้วยจิต อานิสงส์ โดยจิตที่บอกว่าพระสงฆ์รูปนี้เนี่ยสามารถที่จะ ระงับดับโกรธได้ ก็ไปหาภิกษุรูปนั้น บอกท่านเป็นผู้ที่มักมีความโกรธหรือ นะท่านจงระงับดับความโกรธเถิด นะ เมื่อระงับดับความโกรธแล้วความสุขก็จะได้เกิดขึ้น เมื่อระงับความโกรธแล้วเนี่ย การทำใดๆมันก็มีสมาธิขึ้นมา พระญาติโยมสาธุชนเมื่อมีบางทีมีความโกรธขึ้นมาฉุนเฉียวขึ้นมาเนี่ย ต้องรู้จักสงบ ระงับสงบขออภัย สงบสติอารมณ์ที่บอกว่านับ1 ถึง 100บ้าง ทำอะไรไปคิดหน้าคิดหลัง คิดไปว่า โกรธแล้วมันดีตรงไหนบ้าง โกรธแล้วมันบั่นทอนสุขภาพจิตเราขนาดไหน โกรธแล้วทำให้เรามีความทุกข์ขนาดไหน ก็จงระงับดับความโกรธนั้น อย่าไปผูกโกรธไว้ ก็เป็นข้อคิดเตือนจิตสกิดปัญญากับสาธุชนทั้งหลายเรื่องเล็กๆน้อยๆในธรรมะ ก็นำมาเล่าให้ฟังที่จริงแล้วเป็น ส่วนในธรรมบทพระเจ้า500ชาติ ก็นำมาให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้รายการพุทธธรรมนำชีวิตก็นำข้อคิดมาประดับสติปัญญา กับสาธุชนทั้งหลาย ก็พึงระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิต ตอนนี้ก็ฝนก็ลงมาแล้ว ก็อาจจะสิ่งที่มันติดตามมากับฝนเนี่ยอาจจะมีหลายๆเรื่อง ขับรถขับถนนขับรถบนถนนก็ ระวังว่าถนนมันก็ลื่น บางทีก็อาจจะมีพายุมาทำกิ่งไม้หักบ้าง ขัดขวางการจราจรบ้างก็ไงก็ต้องระวังระมัดระวังทุกอย่างมีสติสัมปชัญญะ แต่ขอญาติโยมทั้งหลายนั้นจงเจริญจากการประพฤติปฏิบัติธรรมโดยถ้วนทั่วทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร